สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมายิงปลากรายนะครับด้วยการเอาเรือบันไดลงนะวันนี้ก็มาตั้งแต่เช้าแต่มืดนะฮะตั้งแต่ออกจากบ้านตี 3:30นะแล้วก็มาถึงนี่ตี 4เกือบตี 5ก็ประกอบเรือตั้งแต่เช้าแล้วแหละ ลงมา มาดูตรงนี้เห็นปลากรายขึ้นอยู่เดี๋ยวคอยติดตามดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันจัดไป วันนี้ผมเอากระบอกนี้ออกงานนะครับ อันนี้เอามาทำไว้ยิงปลาผุดโดยเฉพาะ ตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักพร้อมยิง 1.5 กิโลนะ จะเป็นงานของช่างเกมนะครับ ท้ายไม้สักรางไม้สักนะครับ ช่วงชัก 65 นะสายยางแปซิฟิก 14 รู 5 2 เส้น จัดไปครับวันนี้ ไป บรรยากาศยามเช้าๆหมอกลงอย่างสวยครับ ผิวเขายอดเขานู่น ดวงอาทิตย์กำลังส่องแสง หมอกกำลังจางๆสวยมากเลย ปลามันตื่นออกไปแล้วมั่งพี่น้อง เพราะลมพัดแรงมากขึ้นซัดเรือดังตับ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 แล้วปลามัน ว่า หมดแต่มัว ไม่โดนนะพี่น้อง โอ้ ตรงนี้ลมมันแรงลมมันพัดออกมาทางนี้เดี๋ยวผมพาพี่น้องออกไป คลองนู่นดีกว่าคลองนู่นมันจะขวางกับลมอยู่ คันคลองมันน่าจะบังลมไว้ออกไปข้างนอกนู่นก่อนครับ ก็ออกมาตั้งบันไดอยู่ตรงนี้แล้วนะ คอยติดตามดูกันครับ 6:42 น.จะไปพี่น้อง โดนไหม โดนครับโดน วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ขึ้นมายังไม่ทันอะไรเลย แต่มันทำไมเงียบไปล่ะ อย่าบอกว่าหลุดเด้อ คือเงียบจังเลยพี่น้อง โอ้หลุดไปแล้วพี่น้องเลย โอ้ย อุตส่าห์โดนแล้วนะ ขึ้นมานั่งแป๊บเดียวเลยพี่น้อง โดนครับแต่หลุดครับโอ้ยเสียดายเอาไหมเอาไหม ข้ามไปนู่นไม่โดนอีกแล้วพี่น้องเลย โดนไหม มันไส้มัน วิ่ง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 เอาโดนโดนโดน เป็นไง มันชอบขึ้นหันข้างหันหลังให้ดีนะ โดนโดน พี่น้องโดนอยู่ สายวิ่งไปนู่นแล้ว8 นาทีตัวนี้ จับเวลาดู8 นาทีขึ้นมา มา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 อย่าคล้องอย่าคล้องอย่าคล้อง มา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 อย่าคล้องอย่าคล้อง โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โดนตรงไหนเขาเนาะ โดนตรงไหนวะเนี่ย ไหนลูกปืนโดนตรงไหน โอ้ตรงหาง เฮ้ยกลางหางอยู่ ได้ตัวแล้วพี่น้อง มาแล้วครับตัวแรกครับ หลังจากที่ยิงไม่โดนไปหลายตัว แล้วก็ขาดไปตัวนึง ตัวนี้มาแล้วครับ แต้มแรกของวันนะฮะไซส์สวยอยู่ครับ น่าจะมี4 โลได้อยู่ โอ้โอ้ บาดมือแล้วมัน เอาหลุดมาแล้วโอ้พอดีเลย เอาได้ตัวแล้วครับพี่น้องนี่โดนหาง มาแล้วครับตัวแรกไม่ใหญ่ครับ ไซส์ประมาณสัก3 โลเนี่ยนึกว่า4ไม่ถึงนะน่าจะประมาณ3 กิโลนะ แจ๋วโดนเต็มเต็มหาง มันยังโดนหางมันอยู่นะมันขึ้นหันหัวดิ่งลงไปทางนู้น จัดไปครับ ปืนกระบอกนี้มันเบา ยกรอไว้แบบนี้ได้ สวายพี่น้อง มาโพดอะไรตรงนี้ ตกใจหมด เรายกรอได้เลยปืนเบาๆแต่ปืนศูนย์น่ะมันหนัก ปืนกระบอกนี้ทำมาไว้ยิงปลากรายโดยเฉพาะ เห็นไหมมันขึ้นนู่นหรอมันตอนแรกมันขึ้นตรงนี้นะพี่น้อง แล้วเรือมันลมพัดขยับเข้ามาใกล้มันแล้วมันก็มีเสียงตึ๊บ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 อันนี้ปลามันก็ตื่นขยับออกห่างผมไปเรื่อย ถ้าไม่มีลมอ่ะนิ่งๆเลย ปลาจะขึ้นหนึ่งๆเลยแหละ โดนเนาะ มันสายวิ่งวิ่งว่ะ โดนอยู่ครับ โดนครับโดน โดนครับโดนครับ รอจนได้จริงครับ น้ำบุ้มเป็นวงเลยนู่นนะ จัดไปพี่น้อง มามามาอย่าคล้องอย่าคล้อง ตัวนี้หางดำนะตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวถอนสมอกันไม่มาแล้วคล่องแล้วนะ จะถอนสมอกันนะครับ ลงน้ำออกมากันนะครับ ยังดึงอยู่ ปลายังดึงอยู่นะ ได้ตัวแล้วพี่น้อง โดนหัวเต็มๆเลย เข้าหัวเต็มๆเลย นี่นะครับ โดนหัวเต็มๆเลย จัดไปพี่น้อง2 แต้มแล้ว ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกันเด้อ ลุยลุยลุย โอ้วัดไปวัดไป ไปแล้วไปแล้ว หมอไหลแล้วพี่น้อง ไหลใกล้นะไปดูนะจะยิงจะโดนนะ ขึ้นหรือเปล่า โดนโดน โดนโดนโดนเป็นได เป็นไดขึ้นลอยหน้าลอยตาดีนักนั่นเป็นได เป็นไดเป็นได หายบ่นะ มาพี่ อย่าไปคล้องค้านลงน้ำมันผสมกับลง มันผสมกับได้ลงน้ำตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้จะโดนนะครับ โดนนะครับน่าจะโดนช่วงหางมันพลิกลงแล้วนะ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้อง มา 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 ไม่จะลาบนะ เต็มลำตัว โอ้ คือบรุษว่ะ อ๋อ นี่ว่าแล้วโดนกระดูกมันพี่น้อง ไม่ดิ้นเลย นี่โดนะ ตัวไม่ใหญ่ไซส์ประมาณ2 กิโลได้ ไม่ถึงแล้วกิโลนิดๆร้อนขึ้นมาท่าไหนก็จะยิงแล้วครับนี่ จะไปแล้วกลับบ้านแล้วไม่ไหวลมแรงโพด มา โดนไหม โดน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  โดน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  กระชากเลยนะครับ หลุดหรือเปล่า เฮ้ย กี้กระชากเลยนะ อย่าบอกว่าหลุดเด้อ มา
เฮ้ย หลุดแล้วมั้งพี่น้อง เมื่อกี้มันโดนอยู่นะวิ่งกระชากเลยนะเมื่อกี้นะ ไปแล้วหลุดไปแล้ว โอ้หลุดไปจ้อยพี่น้องเอ้ย ตั้ง เฮ้ยยังอยู่ เห็นตัวขาวๆอยู่ใต้น้ำนะครับ นั่น ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ มา อย่าคล้องอย่าคล้องอย่าคล้องโอ้ตายเลยมั้งเนี่ย ไม่ดิ้นเลยโอ้ โดนครับโดนเต็มๆครับ นัดสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะโอ้ คักบอบาดนี่ นู่นนะพี่น้องเอ้ย แจ๋วไปลงไปเอาปลากันเหรอ สมอแทบเอาไม่อยู่เลย ลม แรงเกิน นัดสุดท้ายโดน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 จนได้ จนได้เอาจนได้ ดูลมพัดเรือด้วย อย่าเดี๋ยวมันจะ ขาดนั่นน่ะ โดนยังไงวะ โอ้เต็มลำอยู่พี่น้อง ลมพัดเรือลอยไปไหนตัวไหนละ เฮ้ โดนท่านี้ เป็นไดเจอลูกดอกหัวพอก10 มิลเข้าไป แก้ว3 ตัวพี่น้อง เป็นไดครับนี่ ไม่ทะลุนะดูท่านี้ว่ะ ทะลุมาฝั่งนี้ ลูกดอกเสียบคาแค่นี้เลย ตายบ่ จัดไปพี่น้อง3 หางเดี๋ยวไปดูบนฝั่งดีกว่าเหนื่อยมากเลยพายเรือย้อนสวนลมมานี่ ไป ถึงฝั่งแล้วพี่น้องเลย เกือบตาย วันนี้สู้กับลมตั้งแต่ 5:30 เที่ยงกว่าแล้วพี่น้องไม่ไหว ครึ่งวันพอกลับดีกว่า แล้วก็นี่อีก นี่ กายครับ4 แต้มครับวันนี้ ไซส์ไม่ใหญ่มาก กายก็ตัวนี้น่าจะ4 กิโลได้ ตัวนี้ก็ไซส์3ไซส์เดียวกันหมดเลย โอเคเดี๋ยวผมเก็บเรือก่อน นู่น ผู้รับเหมารายใหญ่มานู่นอีกแล้ว มืดกึ๊บ เก็บเรือก่อนครับเดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวเราไปทำ แหนมปลากรายกันหรือว่าส้มปลากรายแหนมปลากรายนั่นแหละ มีคนเรียกร้องมาเดี๋ยวจัดให้ครับวันนี้ไป
ตอนนี้เราจะทำ ส้มปลากรายหรือว่าแหนมปลากรายกันครับอันนี้เป็นเนื้อนะครับผมขูดออกมาแล้ว มาดูส่วนผสมกันอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำเรียบร้อยนะอันนี้จะเป็นกระเทียม ตำละเอียดนะครับอันนี้ผงชูรสแล้วก็ เกลือนะฮะมีส่วนผสมแค่นี้นะฮะ มาเดี๋ยวเราจัดการกันเลย อันนี้กระเทียมครับใส่ลงไปหมดเลยผมชอบหอมกระเทียม ใส่เยอะหอม นะครับผงชูรสใส่เข้าไป เกลือ ประมาณเอานะ1 ช้อน 1 ช้อนครึ่งก่อนนะครับผม แล้วผมก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันด้วยมือของเราเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะ แช่น้ำเรียบร้อยนะครับจะแตกเม็ด แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลย คนนานๆเลยครับบางทีนี่คน ไปคนมานี่ เป็นส้มคามือเลย แหนมปลากรายด้วยมือนี้เด้อ เนื้อปลากรายมันจะละเอียดเป็นพิเศษนะฮะ มันจะนิ่มมาก
อันนี้ก็ นวดเข้ากันเรียบร้อยหมดนะฮะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดผมจะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงนึงเดี๋ยวผมถึงจะมา แพ็คใส่ถุงนะครับ เรียบร้อยง่ายๆจัดไปเรียบร้อยนะครับวันนี้วันที่3เห็นไหมมันเป็นสีขาวๆแน่นออนตอนนี่ครับว่าเหมาะครับพี่น้อง ส้มเป็นแล้วนะครับ นี่นะครับแน่น อร่อยแก้มเหล้าขาวเนี่ย ใช่การเลยเนี่ย แซ่บหลาย พี่น้องผ่าน นี่ครับแหนมปลากรายนะครับอันนี้ เป็นการทำแบบสุกนะครับเราก็เอามาทอด ทำเป็นกับแก้มหรือว่ากับข้าวก็ได้ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บหลายพี่น้องแจ๋ว